นับว่าเป็นการสูญเสียนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์นะครับจากไปด้วยโรคมะเร็งและหัวใจด้วยวัยเพียง หกสิบเอ็ด ปี และสำหรับคนที่เคยร่วมงานอย่างตุ๊ก เดือนเต็ม สาลิตุลครับได้เผยทั้งน้ำตาว่าใจหายมากไม่คิดว่าเร็วขนาดนี้อ้อยเป็นเหมือนน้องเราอยู่ทำกิจกรรมด้วยกันบ่อยก็ติดต่อกันมาตลอดนะครับจนถึงตอนนี้อ้อยเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมีอะไรก็มาปรึกษาที่รักเขาเพราะเขาให้ความเคารพเราไม่เคยปีนเกลียวที่ทราบมาว่าเขาหัวใจเต้นผิดจังหวะมาทราบอีกทีก็ตอนที่เป็นหนักเขาไม่ได้บอกใครเลยครับ
ใจหายนะคะ ใจหายเพราะว่าอ้อยเนี่ยเป็น เป็นเหมือนน้อง เป็นเหมือน ไม่ใช่เหมือนน้องในวงการแต่เหมือนน้องเลย เพราะว่า เอ่อ คุณอารีนักดนตรีน่ะเป็นคนปั้นมาด้วยกัน คือพอมาแม่แล้วก็มาเป็นคุณอ้อย เขาก็จะเป็นเหมือนกับน้องเรา ซึ่งเราสมัยก่อนเราจะอยู่ทำกิจกรรมด้วยกันเวลาไปถ่ายละครหรืออะไรในสถานีนะคะนะ แล้วก็จนมาตลอดมาก็ ก็ติดต่อกันมาตลอดระยะเวลา ตั้งแต่อยู่ในวงการมาจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ อ้อยเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย และเขาก็จริงใจจริงจังกับงานมาก ทำให้บางครั้งเรารู้สึกว่า เออ อ้อย อ้อย อ้อยเครียดมากไปไหม อะไรต่ออะไร คือบางอย่างปล่อยวางได้ก็ปล่อย ที่ทราบมาตลอดก็คือว่าเขาเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะมาตลอด จะเหนื่อยง่าย จะอะไรต่ออะไร บางคนว่าทำไมอ้วน เพราะว่าเขาลดความอ้วนไม่ได้ เขาเอ็กซ์ไซส์ไม่ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาทราบอาการป่วยก็คือ ก็ไม่ได้คิดว่า
จะเป็นหนักขนาดนี้ใช่ไหมคะแม่
แม่น่าจะทราบก่อนนักข่าวแป๊บเดียว
อ๋อ
แป๊บเดียว
แล้วตอนที่แบบแม่อ้อยเข้าโรงพยาบาลแม่ได้ไปหาไปเยี่ยมไหมคะ
อ้อยไม่บอกใครค่ะ
อ๋อ
ไม่มีใครรู้เลย ไม่ได้บอกใครเลยเหมือนกับตอนพี่ตัว เราก็ ก็เห็นเขาก็ยังสวยจนนาทีสุดท้ายที่ ที่รดน้ำเมื่อกี้เนี่ยนะคะ อ้อยเป็นผู้หญิงที่สวยมาก แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เสียใจ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ